การชกกันระหว่างสิทธาเบี้ยบังเกิดกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยังไม่จบง่ายๆล่าสุดลามไปถึงโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ครับโรงพยาบาลศิริราชนั้นได้รับเงินบริจาคจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไปทั้งหมดสามล้านบาท ทีนี้ทนายตั้มบอกว่าเงินก้อนดังกล่าวซึ่งรวมถึงตัวคุณชูวิทย์เองนั้นก็บอกว่าเงินก้อนดังกล่าวมาจากกลุ่มของสารวัตรสัวซึ่งกลุ่มของสารวัตรสัวไม่ว่าจะพามาทางมุมไหนก็แล้วแต่เป็นกลุ่มที่ทำเว็บการพนันพอเป็นกลุ่มที่ทำเว็บการพนันครับก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเงินก้อนนั้นมาจากเว็บพนันใช่หรือไม่เพราะถ้าใช่ตามกฎหมายการฟอกเงินแล้วการจัดให้มีการเล่นการพนันที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายถือว่าเป็นความผิดมูลฐานเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินคนที่ครอบครองทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดจะมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนั่นคือกฎหมายฟอกเงินครับโดยก่อนหน้านี้นะครับทางศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงประเด็นที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองนำเงินบริจาคสามล้านบาทในรูปแบบแคชเชียร์เช็คมาบริจาคให้ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเงินจำนวนนี้นายชูวิทย์ได้นำมาบริจาคให้เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาจากการติดตามข่าวของนายชูวิทย์ล่าสุดทราบว่าเงินดังกล่าวอาจเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายพอทราบข่าวทางศิริราชพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจึงติดต่อนายชูวิทย์เพื่อขอคืนเงินจำนวนนี้โดยจะให้นายชูวิทย์มารับเงินคืนให้เร็วที่สุดและวันที่นายชูวิทย์นำเงินมาบริจาคคณะแพทย์ได้ออกใบเสร็จรับเงินตามระเบียบในนามศิริราชมูลนิธิให้กับนายชูวิทย์ส่วนกฎเกณฑ์ในการรับบริจาคทางคณะแพทย์ศิริราชไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนขึ้นอยู่กับความตั้งใจและวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคสามารถรับไว้ได้ทั้งหมดและยืนยันว่าการคืนเงินบริจาคจำนวนนี้ให้นายชูวิทย์ไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลแต่เมื่อเป็นเรื่องที่อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายก็ต้องรีบดำเนินการคืนเงินดังกล่าวให้เร็วที่สุดประเด็นดังกล่าวนะครับเมื่อโรงพยาบาลรับเงินบริจาคแล้วสามารถคืนได้ไหมคืนได้ครับถ้าไม่สบายใจเงินบริจาคให้เขาไปแล้วเขาไม่สบายใจเขาคืนเจ้าของได้ครับกฎหมายไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดเมื่อที่มาของเงินไม่ถูกต้องเมื่อตรวจสอบแล้วเงินจำนวนดังกล่าวจะไปอยู่ที่ไหนสมมุติว่าเงินก้อนนั้นมาจากสารวัตรสัวสารวัตรสัวเอามาจากการพนันออนไลน์มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเงินสามล้านมาจากการพนันออนไลน์มันก็ต้องมีการดำเนินคดีย้อนกลับไปศิริราชพยาบาลอาจโดนด้วยผ่านชูวิทย์ผ่านคนที่เอาเงินมาให้เพราะถือว่ารับไว้เหมือนกันแต่หลักของกฎหมายฟอกเงินครับผู้ที่รับเงินที่ฟอกไว้จะต้องรู้ว่านั่นคือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดหรือควรรู้ได้อยู่ๆมีคนเอาเงินสามล้านมาให้ถ้ามันเป็นทรัพย์สินสุจริตมัน มันควรต้องรู้หรือเปล่า อ่า นี่คือคำถามนะ แต่ถ้าถามผมว่าคุณชูวิทย์รู้หรือเปล่าว่าสามล้านมาจากเงินผิดกฎหมาย ผมคิดว่าคุณชูวิทย์รู้ ตรงนี้ต่างหากที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากนี้คนที่รับเงินกันเป็นทอดๆอาจจะซวยไปด้วย การที่คุณชูวิทย์รับเงินมาแบบไม่สุจริตแบบนี้และนำเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล จะโดนข้อหาฟอกเงินหรือไม่และใครจะผิด หลักการของกฎหมายฟอกเงินนะครับ คือรู้หรือควรรู้ว่าทรัพย์สินนั้นมาจากการกระทำความผิด ยังไงก็ตามนะครับ เราถามว่าเงินก้อนนี้ศิริราชถ้ารับไว้ศิริราชจะมีความผิดไหม ถ้าศิริราชรู้ว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินที่ผิดกฎหมายศิริราชมีความผิดครับ แต่ถ้าไม่รู้ก็คือไม่ผิดเหมือนกัน